สองได้เกิดการเผชิญหน้ากัน
มึงจะหนีไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงนี่แล้ว มึงสิตายด้วยคมดาบของกู
เอาเดี๋ยว
มึงตาย
ยังเนี่ย อีใจเย็น คันธชัยเองบ่รู้ว่าคันธพะคือพอบังเกิดเก่าการสู้รบในครั้งนี้จึงได้เกิดขึ้น ในขณะที่สู้รบกันอยู่นั้นคันธชัยได้เกิดเสียหลักล้มลงไป แต่ว่าคันธพะก็สามารถที่สิฆ่าเขาได้ เนื่องจากว่าเขาคือลูกที่แท้จริง เขากับมูจึงเฝ้าแล่นหนีไปคันธชัยได้ออกเป้าติดตามไปอย่างใกล้ชิด ในเทือนั้นคันธพะได้เสียหลักล้มลงไปคันธชัยได้โอกาส จึงเฝ้าเอาดาบจ้วงแทงทันที
ไปจังไหน
คันธพะ
ฮะ ไป
ปล่อยเลย
เสด็จแม่ เสด็จแม่ คันจะใช่นะขายนักโทษคนนี้เลยพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
คันชัย เจ้าเห็นอย่างลงไปลูก เจ้าบอกว่าผู้ชายที่นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้นะ เขาก็พ่อของเจ้า เขาก็พ่อแท้จริงของเจ้า
นี่เสด็จแม่ เสด็จแม่ยังไม่ว่ากันพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ เสด็จพ่อของกันจะใช่นะ มีแค่เสด็จพ่อจอมไต่คนเดียวพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
คันชัย ฟังแม่นะลูก เสด็จพ่อจอมไตนะ เขาเป็นแค่พ่อเลี้ยงของเจ้า ผู้ชายคนนี้ต่างหาก ที่เขาคือพ่อของเจ้า เจ้าคือพ่อของเจ้า ไม่ใช่พ่อนะชัย
เสด็จแม่ มันเป็นความจริงที่เขาเสด็จแม่ โอ้
พี่กระดา
พ่อครับ
พี่กระดา พี่กระดาแล้วว่าเป็นอย่างนะ แต่สิขอโทษ แต่สิขอโทษนะพี่กระดา
ออกไป ไม่ต้องมาจับไอ้กู
พ่อครับ คันธชัยขอโทษนะครับพ่อ ที่คันธชัยทำลงไปแบบนี้ เป็นเพราะคันธชัยมันโง่เขาเอง ที่เขาล้างสมองได้ พ่อเฮียคันธชัยเป็นบาปเป็นกรรมนะครับพ่อ อโหสิกรรมให้คันธชัยนะครับพ่อ
พี่กระดา
มันบ่เป็นความผิดของเจ้าดอก ถ้าเกิดว่า พ่อบ่อยู่ไว้ คันได้ใจ ดูแลลูกสาวของเจ้า แทนพ่อได้บ่
ทำไมว่าแบบ
พ่อต้องมาเป็นอย่างนะครับพ่อ
แม่
จะมา
แม่เบิ่ง ลูกๆของพ่อ แทนพ่อไว้ได้ไหม
ทั้งห่วงกันนะพ่อทั้งห่วงลูกนะ กันนะพ่อ
โอ้
พี่กันนะพ่อ เจ้าจากแม่ไปแล้ว แม่กับน้องที่อยู่จังไหนลูก
พ่อครับ ในเมื่อเขาเกิดมาชาตินี้ เขาไม่ได้อยู่นำกัน ถ้าหากเกิดว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้กันใจได้เกิดมาเป็นลูกของพ่ออีกนะครับพ่อ แม่ครับ ย่าครับ เอาศพของพ่อไปวัดนะครับย่า มื้อนี้ คันธชัยขอมึงเลยจอมไต คนที่มันสั่งให้คันธชัยฆ่าพ่อของตัวเอง
พอนะลูก กันใจ
บักจอมไต มึงต้องตาย
กลับมาหาแม่ก่อน
เอาพากันเอาศพคันธพะไปวัด ไปปรึกษากับหลวงพ่อ พึ่งพาอาศัยเพิ่น ลูกสิไปบอกกับเพิ่นดอก ไปดีทั้งสุขลำลาเอ้ย
อย่าจ๋า กาสิบ่อยากให้เป็นแบบนี้เลย กาสิขอโทษนะยา ยกโทษให้กาสีนะเด้อ นะยาเด้อ
กาสี กาสีเฮ็ดหยังลงไปจะไปยังบ่เกิด ในเมื่อมันเกิดเรื่องขึ้นแล้ว เจ้าจะไปกินน้ำก้อนเนี่ย มันเกิด มันมีอย่างนี้เกิด กติกา แม่ปลงแล้วล่ะ กาสี เป็นจังไดคันธพาก็ได้ตายไปแล้ว คงสิบ่ฟื้นขึ้นมาอีก แม่นสิถือโทษโกรธกันไป มันก็บ่มีประโยชน์ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป แม่น่ะขออโหสิกรรม
แม่บ่ต้องอโหสิกรรมให้มัน อีกาสี อีโมลากากี
พี่ขอโทษ
เป็นเพราะมึงคนเดียว ที่เฮ็ดให้พี่คันธพาต้องตาย
พี่ขอโทษ
เป็นเพราะมึงคนเดียว คำขอโทษของมึงน่ะ เอาชีวิตอ้ายกูคืนมาได้ปะ เอาอ้ายกูคืนมา อีกาสี อ้ายกูคืนมา
ค่อยเว้าค่อยจากัน อีนี่มันลำเลียงไห้บ่
มันต้องเป็นแบบนี้
จากเลย
มันทำไม เป็นยังไงชีวิตกาสีต้องเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่กาสี
นี่ นี่บอกสีส้มเลย
กาสีจะอยู่ที่ไหน กาสีอยากตาย
เออ จะตายอีกเหรอ
กาสีอยากตาย
มึงเศร้าจากสีแล้วบอกกาสี วันที่กูรอคอย สมน้ำหน้ากราหัวจอก กระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอน กูเป็นจังได กูท่าฉากนี่เดี๋ยวว่าเสียงกูแหบ ถ้าเมื่อกี้มึงอะไรกูเดียวกันนะ น้ำมันกระแลนพาคน เออ มึงเห็นไหม มึงเห็นไหม ทำหน้าควาย มึงจื่อว่ากันเนี่ย เออ มึงเห็นว่าเนี่ย กูว่ามันหยังเนี่ย ปืน ปืนบอกนี่ไม่มีพี่ไม่น้อง ยิงหัวสมองไหล ยิงหีหมอยกระจุย มือไหนกันยังกันน้ำผู้เดียว กูได้ออกมาขึ้นกันนั่นมึง เล่นโซลงโซตาย แล้วมันกระจายหน่อยว่าสัน
ไม่กูตี
อ่ะ ผู้อยู่หันพากู นำขึ้นอยู่ไวๆ มึงเห็นบ่ สายอีตัวต้นเห็นอ่ะ อีหน้าน้อยหมอยลงเป็นบ่ กูจะทำโทษมัน มันจะต้องมรณานุสติสานัง งาขาออก มันย จะเชือดไก่ให้ลิงดู
เนี่ย พี่ตาพี่ตา หามึงแตก
โอ้ย กูยิง
นี่
เอ้ยยังอยู่เปียงนึงนี่ ให้มันแล้วจะบอ ไปมูลเหมือนคาราโอเกะคอย กูไปหากินน้ำหมาได้บ่เนี่ย
ศูนย์พันละมึง
ให้มึงรู้ซะบ้างว่าเรื่องนี้ผู้ใดเป็นนางเอก พี่น้อง ปรบมือให้ตุ๊กตาเลยค่ะ เต้ย
เอ๋
เอา มึงเห็นข่อยเป็นหยังมาบัดนี้
มึงเป็นไผ
เอากูเป็นกระเทย
ให้เป็นกระเทยขอเสียงแน่ โม่บ้างสิ
โอ้ยหลายอยู่ต้นละเนาะ
พี่น้อง
เออหาพี่น้องเฮ็ดหยัง
มันมาเป็นนางเอก หนูนี่
แต่ว่านางเอกเรื่องนี้ต้องถึงยิ่งหนีเลย คันว่ายิ่งบ่จบ
นี่
เออมึงต้องยอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามา
เอาหนึ่ง
งานมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่างครับ
อะไรอ่ะ
พี่ซีเป็นอย่าง
มันเป็นบ้าแล้ว
มันเป็นบ้าติ
เอ้า
มันเป็นอย่าง ไผนี่ มึงเป็นไผ
กูเป็นไผ
เอา กูเป็นไผ มึงเป็นอีสี
สีไหน
เอา
สีเขียว
เอา สีแดงอยู่
เออ ไม่เห็นหรอก
มีแต่ผีมา
มันกลับไปจับ
ผีหลอก
จับไม่ได้จับเขา
ไปจับไปจับไป
จับไม่ได้
ไปจ้อย
เฮ้ยไม่อยากระบาดเนี่ยตับ
เฮ้ยกูได้เกิบ กูได้เกิบโอ้ยสุดสูงความ
เกือบอีสี
เอาเกือบมัน
เออเกือบมัน
เอาไว้
ซ่อนๆให้มันละว้าย เกือบพี่บ้านเนี่ยนะ โอ้โห
บ้าคนนี้เขาลืมฉี่ทีแล้วอีกว่า
ซ่อนๆจะบาดด้วยพี่น้องครับ ตกลงโดยสมบูรณ์แบบ